สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับเราหอยเพชร ชาแนล วันนี้จะพาลูกชายกลับบ้านที่แปลงยาวนะคะ รถเรายังไม่เสร็จเราเลยยืมรถ ผู้จัดการกลับบ้านนี่ค่ะ
ยั่วยั่ว
เยอะ
ขอดูอยากจะไปเคาน์เตอร์
ๆตอนนี้ก็นั่งรอคนขับลงไปซื้อของอยู่
รับ
รถยังไม่เคลื่อนตัว
เฮ้ย เฮ้ยรถไหล
นี้ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่
What? ฝนล่องนี่แหละค่ะ
ระหว่างรอ คนขับเราก็จะมาฟังเด็กสปีดภาษาอีสานกันก่อนนะคะ น้องน้องมาจากจังหวัดอะไรคะ
อะไรเชีย
เอ้า น้องน้องจะพูดภาษาอีสานนะคะ ส่วนแม่ตัวแม่จะพูดภาษาไทย แต่เราคุยกันรู้เรื่อง น้อง
เอาเชีย
น้องจะ พูด
เอา
ภาษาอีสาน น้องอยู่จากน้องมาจากสารคาม มหาสารคาม ตอนนี้ฝน
แล้วนี่ก็ยังไง
ฝนก็เริ่มลงหนาเม็ดแล้ว
เอา
<laughs> เขาไม่กล้าพูดนะเขา ปกติก็จะพูดภาษาอีสาน แม่ก็จะพูดภาษาไทยกับเขา หรือยัง พร้อมออกเดินทางหรือยัง
มาตอนไหนเนี่ย
อ้าว มาตอนไหนเนี่ย
เออ มาตอนไหนวะเนี่ย ก็ลืมละ
<laughs> มันเป็นระบบ ไปแล้ว อ้าว มีไอ
ไป Free Fire อ่ะ
ทะเลพี่ไฟ โอ้พี่ไฟของไอมันเล่นเป็นพี่ไฟ พี่ไฟ
ฝนตกตลอดทาง
วันนี้เราจะมาทำรีวิวการทำอะไรวะเนี่ย
โอ้หมูก็ไม่มีมีแต่ไก่
รถอะไรอ่ะจอดอยู่อ่ะ ข้างหน้าเลย ตำรวจตำรวจตำรวจ ข้างหน้า เออเยี่ยม
เป็นไงคะลูกลูกทัวร์
เอาเลย
โอ้ยอันนี้มันไม่ใช่ภาษาอีสานภาษาอีสานคือภาษาภาษาที่หนูพูดอยู่ที่บ้านน่ะ ภาษาที่หนูพูดอยู่ทุกวันน่ะ
ไอ้สิเก่ง
โม โมเมน
เนี่ย และท้ายคลิป
แน่ละแน่ละภาษาแบบนี้ละเขาเรียกภาษาอีสาน
ลืมอ่ะ
พรุ่งนี้เราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันดี
กิจกรรมสร้าง
เสียหยา
อ้าว
ตกปลา
ใช่ และผมจะทำอีกกิจกรรมหนึ่ง
ทำอะไรคะ
เอาไม้มาแล้วก็ปั้นเป็นรูป
เอาไม้มา
ไม่มันดินเหนียว
มังกร
อันนี้มันใช้ดินเหนียว ดิน
ไม่ใช่ เอาเป็นไม้ก็ได้มั้ง
ไม้มันต้องใช้มีดแกะสลัก
กันนักวะ ก็เอามีดมาเลย ก็มีดจะเอาอย่างเทศไง
นี่แนนมันก็
เอาอีแม่ตีมาโขนน่ะ
โอ้ย ไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนๆน้องจะพูดไม่ค่อยเพราะ
อ้าว ทำเป็นพูดได้เลย